คืนเล่ห์รัก ตอนที่2เราว่าลลินควรพาแม่กลับไปอยู่เมืองไทย ไม่ใช่เราไม่อยากกลับนะสาม แต่กลับไปเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ที่นั่น ไหนจะงานไหนจะที่อยู่ เรื่องนั้น เราจัดการให้ลลินได้ กับเพื่อนคนนี้เขาพร้อมยอมช่วยเหลือ ยังไม่ต้องคิดนาน กระนั้นใบหน้างามยังคงฉาบชัดด้วยความกังวล ก่อนจะหลุบตาต่ำเอ่ยอย่างทดท้อใจ แต่เราไม่เหลือใครที่ไทยแล้วนะสาม มือหนาของวรสเอื้อมมาจับมือบางของเพื่อนที่กำแน่นบนตัก แรงบีบเบานั้น สร้างกำลังใจให้กับเธอ ลลินยังเหลือเรานะ พลอยลลินเงยหน้าสบตากับเพื่อนสนิท ดวงตาคม ปลาประกายวาววับ เธอจุกในคอ น้ำหยดน้อยลือขึ้นยังขอบตากลม เราขอบใจนะสาม ยังไงเก็บไปคิดดูนะ เธอพยักหน้า มือบอบบางยังคงถูกกำแน่นอยู่ในมือใหญ่ของเพื่อนสนิท อ้าว ลดา กลับมาแล้วเหรอ พลอยลลินเอ่ยทัก เมื่อในจังหวะนั้น สายตาพลันเห็นร่างอรชรของน้องสาวที่มายืนอยู่อย่างเงียบเชียบ หน้าโถงทางเข้า มือของชายหญิงหลุดออกจากกันโดยปริยายวรสหันมองผู้ที่เข้ามาใหม่ด้วยยิ้มเล็กจุดขึ้นบนหน้าหล่อเหลา สวัสดีค่ะพี่สาม สวัสดีครับระดา ชายหนุ่มรับไหว้น้องสาวเพื่อนสนิท พี่ลืมบอกระดาเลยอะว่าวันนี้สามจะมา การดูแลลัดดาทำให้เธอลืมไปเสียสนิท นี่ท่านรู้นะป่านนี้สามได้กินฝีมือระดาละ เดี๋ยวนี้นอกจากวาดรูปเก่งยังทำอาหารเก่งด้วยนะ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะพี่ละลิน พาวลดาว่าพางเดินมานั่งข้างพี่สาวยังโซฟาตัวยาว ส่วนวรสเพียงฟังนิ่งในหน้ายังคงไม่เปลี่ยนไปจากเดิม เดี๋ยวพี่ไปดูแม่ก่อนดีกว่าว่าอาหารเสร็จหรือยัง ระดาไปด้วยเองค่ะพี่ดลิน ไม่ต้องนั่งคุยเป็นเพื่อนสามไปแหละ กลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวพี่จัดการเอง พลอยละลินจับไปที่ตักน้องสาวก่อนจะลุกเดินหายเข้าไปในครัว ความอึดอัดบางอย่างแทรกขึ้นในบรรยากาศด้วยทั้งสองไม่ได้เจอกันมานานหากแต่ในฐานะเจ้าของบ้านเธอจำต้องหาเรื่องคุยไล่ความเงียบออกไป พี่สามสบายดีเหรอคะ ครับพี่สบายดี ระดาล่ะ เรียนเป็นยังไงบ้างใกล้จบแล้วใช่ไหม ค่ะ จบเดือนหน้านี้แล้วค่ะ ยังชอบศิลปะเหมือนเดิมเลยนะ ผลงานของระดาสวยมาก เสียงทุ้มเอ่ยชมทว่าคำยอกับทำให้หญิงสาวนึกสงสัยจนต้องเลิกคิ้วถามขึ้น พี่สามเคยเห็นผลงานของระดาด้วยเหรอคะ ก็ มีอยู่เต็มบ้านนี่ไง คำตอบของเขาทำให้พาวลดามองไปรอบบ้านตนเอง ชายหนุ่มยกโค้งมุมปากดวงตายังคงจับที่ดวงหน้าสวยไม่วาง เรียนจบแล้วอยากไปทำงานที่ไหน ได้วางแผนไว้หรือยัง อันที่จริงก็มีวางแผนไว้ค่ะ แต่คงกลับมาดูแลแม่ก่อนแทนพี่ดลิน ให้แม่ดีขึ้นสักหน่อยแล้วค่อยเริ่มสมัครงานค่ะ ถ้ามีอะไรพี่ช่วยก็บอกนะ ขอบคุณพี่สามนะคะ เธอเอ่ยขอบคุณอย่างนอบน้อม ความอ่อนหวานของเธอไม่ว่ากี่ปียังคงไม่หายไป และชายตรงหน้ายังจำได้ดี อาหารขึ้นโต๊ะแล้วไปะสามระดา มากินข้าวกลางวันกัน พลอยละลินเดินกลับมาตามทั้งสองวรสจำต้องละสายตาจากหญิงงามตรงหน้าอย่างเสียดาย แล้วตามเจ้าของบ้านไปยังโต๊ะอาหาร ภารดาธนัชโชค หญิงสาววัย 22 ปี เธอคือบุตรสาวคนเล็กของครอบครัว โดยมีพี่สาวคือพลอยลลินธนโชค ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยอนุบาลของวรส เธอย้ายมาอยู่ในเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ตั้งแต่เธอยังไม่ทันได้เข้าเรียนในชั้นมัธยมศึกษา โดยพิสุทธิ์หัวหน้าครอบครัวที่แต่เดิมประกอบกิจการบริษัทรับเหมาก่อสร้าง เกิดถูกบริษัทร่วมคู่ค้าหัวหมอ หลอกให้ทำงานใหญ่ และลงเงินทุนไปมาก หากงานเสร็จทั้งทุนและกำไรก้อนโตจะไหลเข้ามาอีกหลายเท่าตัว เพราะความไว้ใจพิสุทธิ์จึงทุ่มสุดตัวในการก่อสร้างโครงการหมู่บ้านเศรษฐีขนาดใหญ่ ทว่าเมื่อเสร็จบริษัทคู่ค้ากลับไม่รักษาคำพูด แถมยังท้าทายให้ตนไปฟ้องร้อง เขาซึ่งมีเงินเหลือติดตัวไม่กี่ล้านบาท ไหนจะหนี้สินในธนาคาร หนี้การค้าที่เกิดจากการขอเครดิตวัสดุก่อสร้างอีกหลายล้าน แล้วหากต้องจ้างทนายเพื่อดำเนินคดี โดยเฉพาะคดีแพ่งเช่นนี้ คงใช้เวลายาวนาน ทรัพย์สินทุกอย่างรวมไปถึงเงินที่มีคงไม่เหลือ หัวหน้าครอบครัวจำต้องตัดสินใจพาลูกเมียหนีออกนอกประเทศ ก่อนที่ตนเองจะถูกฟ้องล้มละลายแล้วไปไหนไม่ได้ ทิ้งให้ทรัพย์สินทั้งบ้านหลังใหญ่ที่ดิน ถูกยึดและขายทอดตลาด บุตรสาวทั้งสองที่เรียนในโรงเรียนชื่อดังระดับประเทศ ต้องลาออกกลางคัน แล้วบินตามบิดามารดามาด้วย พิสุทธิ์พาลัดดาผู้เป็นภรรยาและลูกสาวทั้งสอง บินมาอยู่ยังประเทศออสเตรเลีย แล้วเริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็นเพียงพนักงานขับรถบรรทุกรับจ้าง ส่วนลัดดาเป็นพนักงานในซูเปอร์มาร์เก็ต ทั้งสองประกอบอาชีพและประหยัดกินใช้ เพื่อเก็บเงินส่งเสียพลอยลลินและภาวรดา จากนั้นเมื่อพี่สาวคนโตเรียนจบ จึงทำหน้าที่ส่งเสียน้องสาวต่อ จนเหลืออีกเพียง1 เดือนเท่านั้น เธอจะจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีของคณะศิลปศาสตร์สาขาจิตรกรรม แต่การจากไปอย่างไม่มีวันกลับแบบกระทันหันของพิสุทธิ์ ทำให้ครอบครัวสั่นคลอนไม่น้อย เพราะเงินเก็บที่มี ถูกเบิกออกมาใช้รักษาตัวพิสุทธิ์จนเกือบหมด โชคยังดีที่หน้าที่การงานของพลอยลลินมั่นคงในระดับหนึ่ง และภารดาใกล้เรียนจบแล้ว จึงมีเงินเพียงพอที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไม่ลำบากนัก แต่ในตอนนี้สิ่งสำคัญคือสภาพจิตใจของผู้เป็นแม่ที่นับวันย่ำแย่ลงไปทุกที หลังมื้ออาหารจบลง ทั้งสามนั่งคุยกันบนโต๊ะต่อจนครู่ใหญ่ โดยลัดดาขอปลีกตัวไปนั่งในสวน มานานแล้ว เราขอตัวกลับก่อนดีกว่า ลลินจะได้ดูแลคุณแม่ วรสเห็นว่าสมควรที่ตนต้องกลับได้แล้ว แม้ยังอยากอยู่ต่อ เพื่อได้เห็นรอยยิ้มบนวงหน้านวลน้อยของใครบางคนต่อก็ตามที ได้ อย่างนั้นเราเดินไปส่งที่รถนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ พี่สาม เสียงเล็กเอ่ยอวยพร ยิ้มหวานยังคงส่งมาเป็นผลให้ก้อนเนื้อในโพรงอกชายหนุ่มเต้นผิดจังหวะ หากภายใต้บุคลิกนิ่งขรึม ไม่เคยมีใครเดาได้ว่าแท้จริงแล้วชายหนุ่มกำลังนึกคิดสิ่งใดอยู่ ระดา พอดีพี่นึกได้เนี่ยว่ามีของฝากระดาด้วยอยู่ที่รถ เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้นะครับ อ้าวเหรอ อย่างนั้นระดาก็เดินออกไปส่งสามกับพี่เลยก็ได้ พาวระดากระพริบตาถี่ เก็บซ่อนบางความรู้สึกไว้ภายใน ก่อนเดินตามพลอยละลินและวรสเพื่อไปลาลัดดาที่สวน และเดินไปยังมินิแวนที่จอดอยู่ ชายหนุ่มหยิบของบางอย่างที่ถูกม้วนไว้ในกระบอกยาวสีน้ำตาล ส่งให้กับน้องสาวเพื่อนสนิท นี่อะไรล่ะคะพี่สาม เอาไว้ระดาเปิดดูเองดีกว่านะครับ เธอหน้าร้อนเห่อขึ้น แก้มนุ่มและเลือดด้วยเลือดฝาด ขอบคุณพี่สามมากนะคะ ครับ ยิ้มสุภาพในหน้าหล่อทำให้เธอไหวหวั่น เราไปก่อนนะละลิน ยังไงเรื่องที่เราบอกละลินลองคิดดู แล้วเราจะติดต่อมาหา ขอบใจมากสาม เดินทางปลอดภัยนะ เขาพยักหน้ารับก่อนหันขึ้นรถหรู หญิงสาวทั้งสองยืนจนรถแขกหนุ่มแล่นออกไปจนลับสายตา เธอจึงกลับเข้าบ้าน บนรถที่มีเสียงเพลงคลอเบา เขาวิวสองข้างทางของซิดนีย์ ฉัตรพลส่งข้อความแจ้งเจ้านายหนุ่มของตนว่าโรงแรมใหม่ที่จองเอาไว้นั้น เขาจัดการตามคำสั่งเป็นที่เรียบร้อย ฉัตร นายเตรียมหาข้อมูลบ้านเอาไว้ให้ฉันที ฉันอยากได้บ้านใหม่2ชั้น ขนาดกลาง แต่มีพื้นที่รอบเยอะๆ อยู่ไม่ไกลเมือง เดินทางมาบริษัทเราง่ายหน่อย นายหาเอาไว้ให้ฉันด้วย ได้ครับ คุณสามจะซื้อบ้านอยู่เองเหรอครับ เปล่า เพื่อนฉันจะย้ายไปอยู่นะ มุมปากเจ้าเล่ห์ยกโค้ง ดวงตาประกายเวโรจน์หลังแว่นกันแดดฉายแววลึกล้ำ ดุจหมาป่าลำพอง เขามั่นใจว่าตนต้องสามารถทำให้พลอยลลินย้ายครอบครัวกลับมาไทยได้อย่างแน่นอน สำหรับเรื่องงานและเรื่องบ้านของเพื่อนสาวคนสนิทช่างเล็กน้อยสำหรับคนอย่างเขา เพื่อสิ่งสำคัญที่รอคอย ต่อให้ต้องมากกว่านี้เขาก็ไม่คิดเสียดาย ภายในบ้านธนโชค หลังแขกคนสนิทกลับไป ภารดาถือของฝากจากเขาคนนั้นเข้ามาในห้อง จะเปิดออกแล้วดึงสิ่งที่อยู่ด้านในออกมา พบว่าเป็นผืนผ้าใบม้วนเอาไว้ เมื่อกางออกพบภาพดอกลิลลี่สีขาวตัดสลับกับชมพู ดอกไม้สีหวานโดดเด่นชัดเจนบนพื้นหลังสีดำ หน้าสวยร้อนชาเมื่อเหลือบสายตาไปเห็นมุมล่างขวาของภาพ คือลายเซ็นจิตรกรผู้รังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ เป็นคนเดียวกับที่เธอชื่นชอบ นั่นหมายความว่ามูลค่าของรูปนี้คงไม่ต่ำกว่า7 หลัก ก้อนใจในอกสะท้านไหว สมองยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าเพราะเหตุใด เพื่อนสนิทพี่สาวถึงให้ของมีค่าขนาดนี้กับเธอ และมากไปกว่านั้น พี่สามรู้ได้ยังไง ว่าลดาชอบจิตรกรคนนี้นะ ความล่องลอยถูกดึงกลับมาพลัน เมื่อเสียงเคาะประตูห้องของเธอดังขึ้น ลดา พี่เองนะ พี่เข้าไปได้ไหม ได้ค่ะพี่ดลิน จะขานตอบพลางม้วนภาพในมือเก็บเข้ากระบอกอย่างเดิม สามซื้อภาพมาฝากเหรอ ค่ะพี่ ถ้าจะบ้า ลดาวาดเองก็ได้ คิดอะไรของมันเนี่ย ได้ยินเช่นนั้น ภาวรดาเพียงยิ้มอ่อนรับ ส่วนตัวเจ้าหล่อนได้เป็นกระเป๋าแบรนด์ชื่อดังของไทย ที่ราคาเทียบชั้นกับแบรนด์ระดับโลก และของลัดดาคือผ้าพันคอทอมือด้วยเส้นไหมแท้ พี่ระลินมาหาลดามีอะไรเหรอคะ อ๋อ พี่มีเรื่องจะปรึกษาลดาหน่อยนะ เรื่องแม่ เรื่องแม่ แม่เป็นอะไรเหรอคะ ภาวรดาตระหนกขึ้นพลัน ทุกอย่างที่เกี่ยวกับมารดาในตอนนี้สร้างความหวาดกลัวให้เธอเสมอ แม่ไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่ถ้ายังปล่อยไว้แบบนี้ อนาคตพี่กลัวว่าแม่จะกลายเป็นโรคซึมเศร้า เราอาจจะตรอมใจจนกระทบสุขภาพนะ แล้วพี่ละลินอยากปรึกษาอะไรลดาล่ะคะ ไหนๆอีกเดือนหนึ่งลดาก็จะเรียนจบแล้ว พี่เลยคิดว่าพี่จะขายบ้านหลังนี้ แล้วพาแม่กลับไปอยู่เมืองไทย ลดาคิดว่ายังไง ได้ฟังเธอระบายลมหายใจแผ่วออกมาข่มกั้นความรู้สึกอยากร้องไห้เอาไว้ การเปลี่ยนแปลงฉับพลันของครอบครัวในครั้งนี้ สร้างบาดแผลและความเจ็บปวดให้เธอไม่น้อย ลดายังไงก็ได้ค่ะ แม่กับพี่ละลินไปอยู่ไหน ลดาก็ไปอยู่ที่นั่น ดีเหมือนกัน แม่จะได้ไปอยู่ในที่ใหม่ ทุกอย่างอาจจะดีขึ้นนะคะ ลดาไม่เสียดายบ้าน ไม่เสียดายชีวิตที่นี่ใช่ไหม พลอยละลินอดเป็นห่วงไม่ได้ ถึงความรู้สึกน้องสาวที่ใช้ชีวิตวัยรุ่นและโตมากับสังคมของเมืองนี้จนคุ้นชิน มีเพื่อนฝูงมากมาย ต่างกับตัวหล่อนเองที่ชีวิตในมหาลัยมีเพื่อนไม่มากนัก เรียนจบก็เริ่มทำงานทันที ครอบครัวสำคัญกว่าค่ะ มือบอบบางเอื้อมจับมือนุ่มของพี่สาว พี่ละลินไม่ต้องห่วงลดานะคะ แต่เราอาจจะเหนื่อยหน่อย เรื่องหาบ้านหางาน ไม่ได้กลับเมืองไทยมานานมากแล้ว ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง สามน่าจะจัดการทุกอย่างให้ได้ ส่วนงานเนี่ยพี่อาจไปทำงานกับสาม แล้วก็คงให้สามช่วยดูตำแหน่งว่างให้ลดาด้วย อย่าดีกว่าค่ะ ลดาไม่อยากรบกวนพี่สาม อีกอย่างลดาว่าจะลองหางานที่ตรงสายกับที่เรียนมาดูนะคะ เธอปฏิเสธทันควัน กลางอกรู้สึกแปลบขึ้นอย่างน่าประหลาด ตากลมหลุบต่ำหลบซ่อนบางอย่างในแววตาพร่ำพรึงเอาไว้ อย่างนั้นเราสองคนหาจังหวะคุยกับแม่เรื่องนี้กันนะ ส่วนเรื่องที่ไทยเนี่ยพี่จะคุยกับสามเอง ค่ะ พี่ละลิน กว่า2 เดือนที่พลอยละลินและพราวลดาใช้เวลาเกลี้ยกล่อมให้ลัดดากลับเมืองไทย พร้อมทั้งจัดการเรื่องขายบ้านและทรัพย์สินในเมืองซิดนีย์ ทุกอย่างช่างง่ายดายไปหมด เพราะทันทีที่พวกเธอประกาศขายบ้านผ่านบริษัทเอเจนซี่ มีเศรษฐีรายหนึ่งติดต่อเข้ามาว่าจะซื้อบ้านของพวกเธอไว้ รวมไปถึงของทุกอย่างในบ้านเช่นกัน วรสจัดการเรื่องที่พักและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใช้เอาไว้ให้ดั่งเสกได้ ในคราแรกพลอยละลินยังคงลังเล เมื่อไตร่ตรองดูแล้วคงวุ่นวายไม่น้อย ทว่าทุกเรื่องที่เธอกังวลกลับลงตัวอย่างรวดเร็ว เสมือนโชคชะตาเป็นใจ รวมไปถึงความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิท อีกทั้งการหว่านล้อมของชายหนุ่มสามารถโน้มน้าวใจเธอจนสำเร็จ วันนี้ครอบครัวธนโชคเดินทางกลับมาประเทศบ้านเกิดในรอบ10 ปี วรสสั่งคนสนิทให้มารับทั้งสามที่สนามบิน แล้วพาไปยังบ้านพัก บ้านเมืองเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ ลัดดาว่าขึ้นเมื่อมินิแวนแล่นออกจากสนามบินเข้าสู่ตัวเมืองกรุงเทพ10 ปีไว้จนเจริญขนาดนี้เลยนะคะแม่ พลอยละลินสมทบขึ้น ใช่ ผิดหูผิดตาไปเลย ถ้าพ่อยังอยู่แล้วได้กลับมาด้วยก็คงดีสินะ พ่ออยู่ในหัวใจของเราเสมอค่ะแม่ เราไปไหนก็เหมือนพ่อไปด้วย บุตรสาวคนโตจับไปที่มือของมารดา พราวระดาเห็นเช่นนั้นจึงเอื้อมมือนวลวางทาบบนมือพี่สาวและมารดาเช่นกัน ครอบครัวของเราจะมีพ่อเสมอ เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีความสุขด้วยกันนะคะแม่ ลัดดาลือน้ำตาใสคอ หล่อนฝืนยิ้มจางรับคำบุตรสาว หล่อนรู้ดีว่าการกลับมาเมืองไทยครั้งนี้สาเหตุหลักคือจากการตรอมใจของตน แม้พยายามเข้มแข็งแต่หัวใจมักวนเวียนคิดถึงสามีที่ล่วงลับไปแล้วอย่างห้ามตัวเองไม่ได้ รถหรูวิ่งผ่านตัวเมืองออกมาจนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านรามอินทราเพียงแค่พ้นประตูบ้านหญิงในห้องโดยสารต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่กในสมองคิดเหมือนกันด้วยเพราะโครงการบ้านแม้เป็นขนาดกลางทว่าบ้านแต่ละหลังถูกออกแบบสไตล์นอร์ดิกสองชั้นขนาดกลางจนไปถึงขนาดใหญ่ ทุกหลังมีพื้นที่รอบบ้านกว้างขวาง จนเมื่อรถมาจอดเทียบยังหน้าบ้านหลังหนึ่ง หลังนี้ล่ะคะคุณฉัตร พลอยลลินถามดวงตาเบิกกว้างแทบไม่เชื่อสิ่งที่เห็น ครับ หลังนี้ล่ะครับคุณลลินวรสส่งรูปให้เธอดูบ้างแต่ไม่คิดว่าเมื่อมาเห็นสิ่งปลูกสร้างที่เรียกว่าบ้านใหม่ของเธอจะมีขนาดใหญ่เพียงนี้ กระนั้นหากเทียบกับบ้านหลังอื่นๆในโครงการบ้านของเธอคือขนาดกลางเท่านั้นและยังใหญ่สำหรับพวกเธออยู่ดี ทั้งสามลงจากรถมายืนเต็มความสูงมองบ้านงดงามตรงหน้าฉัตรพลและคนขับเริ่มทยอยเอากระเป๋าเดินทางกว่า7ใบเข็นเข้าไปด้านใน แม่คะ เราเข้าไปในบ้านกันนะคะ พราวระดาโอบเอวของมารดาแล้วประคองท่านให้เดินเข้าบ้านสายตาของทั้งสามยังคงกวาดสำรวจไปทั่วนอกจากตัวบ้านหลักรอบบ้านยังเป็นสนามหญ้าตกแต่งด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ที่สำคัญคือมีเรือนเล็กโครงสร้างกระจกรอบด้านแยกออกจากตัวบ้านหลัก กลมกลืนกับแมกไม้กลางสวนอีกด้วยพวกเธอมองไปไม่เห็นด้านในโดยถูกปิดม่านและประตูเอาไว้อย่างดี คุณฉัตรคะ บ้านที่เป็นหลังเล็กๆในสวนนั่น คืออะไรล่ะคะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณลลิน อาจจะต้องถามกับคุณสามเอง อีกสักพักก็มาถึงแล้วครับ พลอยลลินพยักหน้ารับ ของที่ส่งล่วงหน้ามาจากซิดนีย์ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในลังแล้วนะครับ ผมเอาไว้ในบ้าน ฉัตรพลบอกพลางกดรหัสเข้ายังประตูไม้บานใหญ่หน้าบ้าน